อยากให้มาเห็นว่าวันนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเมืองไทยเป็นยังไง
เติมวันละ300กว่า
ตอนนี้เหลือวัน150จบ
150
แล้ว unlimited ไหมผมเคยขับ Royal Enfield 350 cc มาก่อน ไม่ถึงเท่านี้นะ
กูแล้วเสียวพุ่งเข้าร้านอย่างเดียวเนี่ย
สวัสดีครับพวกผมบิงบิงไดครับผมและนี่
ครับสวัสดีครับผมเวลนะครับ
เราอยู่กันที่ไหนครับพี่วันนี้
เราพาบิงมาร้าน EV Light นะครับเป็นร้านแฟรนไชส์ที่พี่ทำเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับก็คือ co กับ EV Light นะครับก็คือเป็นศูนย์จำหน่ายและก็ซ่อมเพราะเรามองว่าอาชีพของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นอาชีพที่คนทั่วไป SME สามารถเข้าถึงได้ซึ่งวันนี้ก็เลยไหนๆบิงมาจากอเมริกาแล้วนะครับเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ที่อเมริกาไม่ค่อยขี่
ไม่มีขี่ไม่ค่อยมีขี่
แต่จริงๆแต่ตลาดเมืองไทยอ่ะมอเตอร์ไซค์แม่งโตทุกปีก็เลยอยากให้มาเห็นว่าวันนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเมืองไทยเป็นยังไง
พูดง่ายๆบนถนนเนี่ยมอเตอร์ไซค์เยอะกว่ารถยนต์แต่ในอเมริกาเนี่ยรถยนต์เยอะกว่ามอเตอร์ไซค์
ถูก ใช่แล้วก็ยิ่งอย่าลืมว่ามันมีทั้งพวกวิ่งส่งของ Grab เกลิบแพลตฟอร์มเต็มไปหมดดังนั้นวันนี้น้ำมันแพงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจึงคือคำตอบอันหนึ่ง
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ
ไปดูเลยดีกว่าไปพาไปดู อันนี้พาบิงมาร้านมอไซค์เนาะบอกไปแบรนด์แม่งไม่ค่อยรู้จักครับเพราะว่าแบรนด์มันใหม่
ครับ
ไอมาเนี่ยสตอมนะครับนี่ไอมานะฮะอันนี้ตัวเริ่มต้นเท่าไหร่นะ อันนี้
37,900
วิ่งได้กี่กิโลครับตัวนั้น
37,000ตัวเนี้ย
ก็วิ่งได้ประมาณ 20 โลครับ
อันนี้เป็นสกูตเตอร์เล็กเอาไว้วิ่งใกล้ๆซื้อในหมู่บ้าน
วิ่งแถวบ้าน
ขอทะเบียนได้ปะ
ขอทะเบียนได้ อันนี้ราคา 53,900 ครับ
53,000วิ่งได้กี่โล
ตัวนี้วิ่งได้ประมาณ 50-60 โลใช้งานจริง
50-60 โล
top speed เท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 70 ครับ top speed
70
กิโลเมตรเพียงพอต่อการ
ใช้งานใกล้ๆในเมือง
เร่งใช้งาน ในตลาดไปจ่ายตลาด
ไปซื้อของไปส่งลูกรูทีน
ครับผม
อันนี้เป็นตัวใหญ่อันนี้เป็น big scooter อันนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้าแบตหนึ่งลูกก็จะวิ่งได้ระยะทางอยู่ประมาณ 70-80 โลประมาณนั้น
70-80 โลตอนหนึ่งลูกแต่นี่มันใส่ได้2ลูกก็ประมาณ100 กว่าโล
ใช่ครับ
100 กว่าโลนี่คันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ถ้าแบตหนึ่งลูกอยู่ที่ 149,900
100,000แล้วนะ
140,000ก็แบรนด์นี่แบรนด์ซูเปอร์โซโก้นี่แบรนด์ออสเตรีย
140,000 แล้ว อ๋ออันนี้แบรนด์ยุโรปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แบรนด์ยุโรปนะฮะแล้วก็
140,000วิ่งได้
ประมาณ 70-80 โล
แล้วก็ถ้าเกิดใส่2ลูกเท่าไหร่นะ
ก็จะวิ่งได้ประมาณ 100ประมาณ
106
120 ถึง 140 ครับ
แต่ราคาถ้า2ลูกนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ
189,900
180,000เฮ้ยมึงอย่าไปพูดไป
180,000
big scooter น้ำมัน NMAX เนี่ยแม่งก็แสนกว่าแล้ว
แล้วคันนี้ top speed เท่าไหร่นะครับ
เท่า
แต่ที่ผมขับมาได้ประมาณ 90 ครับ
90
เพียงพอต่อการใช้งาน
จริงๆอันนี้พอมันเป็นยุโรปอะสเปคแม่งล็อกตามกฎหมายยุโรปอันนี้ Star X
ใช่ครับ Star X ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 69,900
69,000อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของคนไทยที่เขาเอามาทำประกอบในไทยนี่ AJ
อันนี้พิเศษยังไงครับพิเศษยังไง AJ
AJ อันนี้จะเป็นทรงใหญ่ เขาเรียกว่าเป็น big scooter อันนี้วิ่งได้ประมาณสัก
อ่า
จากที่ผมลองใช้งานจริงแล้วมันได้ประมาณ 50 โล
มอเตอร์ 2,000 วัตต์
อ่า
ใช่
top speed เท่าไหร่ครับ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
80 กิโลเมตร
ใช่
น่าสนนะเท่าไหร่นะครับ
ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 103,900
โอ้โอ้
130,000
ราคาสะดุดนิดนึง
เออทำไมตอนแรกมัน 7-8 หมื่นเองเนาะ
ตอนแรกมัน 89,900 แล้ว AJ ก็ปรับราคาขึ้น
มาปรับราคาโอ้ยถ้า 80,000นี่ขายดีเลยนะสเปคอ่ะมันอยู่ที่ว่าแบตจะเป็นแบบไหนตอนนี้มันยังเป็นแบตอันนี้เป็นกราฟิน
อ๋อ
อันนี้เป็นลิเธียมแหละ
อ๋อถ้าลิเธียมอ๋อเขาปรับเพราะว่าเป็นลิเธียมคือแบตในมอเตอร์ไซค์มันจะมีทั้งกราฟินกราฟินก็คือดีกว่าตะกั่วกรดหน่อยแต่ว่าสู้ลิเธียมไม่ได้ลิเธียมจะได้ระยะมากกว่าทนทานกว่า
ครับ
NMC เลย LFP
ส่วนมากจะเป็น NMC
โอ้ NMC เลยเหรอโอ้
NMC ใช่ ถ้าลิเธียมต้องเป็น NMC เพราะว่าไม่งั้นพื้นที่มันน้อย มอเตอร์ไซค์พื้นที่มันน้อยมันก็จะมีแบตไว้ส่วนมากไม่ไว้ข้างล่างก็ไว้ใต้ตรงนี้ถ้า
อ๋อ
CG ดีสุดก็คือต้องไว้ตรงนี้
จริงๆผมอยู่อเมริกามาเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้เป็นที่นิยมแต่พอมาไทยเนี่ยโอ้โหมอเตอร์ไซค์เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
มอไซค์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้มอไซค์เติบตลาดมอไซค์เติบโตเพราะว่ารถมันติดโดยเฉพาะในเมืองใช้มอไซค์เยอะเพิ่มขึ้นเยอะมากอย่างปีที่แล้วมีคนจดทะเบียนมอไซค์ฟ้าเนี่ยน่าจะเกือบประมาณหมื่นเกือบหมื่น
ครับ หมื่นคัน
ใช่กลางปีแล้วอะไรเดอร์มาลองขับอะน้ำมันแม่งขึ้นอะกลายเป็นว่าไรเดอร์วิ่งหาเงินมาเพื่อเติมน้ำมันมันเพิ่งขึ้น
โอ
ก็บอกชีวิตคือทำงานหาเงินเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันไปขับวิ่งงานแล้วก็มาเติมน้ำมัน
้
เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวกำลังค่อยๆมีตลาดในเมืองไทยมันเพิ่งเริ่ม
โอเคครับ
นี่เพิ่งเอามาให้ดูเนาะ
คันนี้
49,900
เอ้ยคันนี้น่าสนขอสเปคหน่อยครับ
49,000อันนี้แบตกราฟิน
ใช่แบตกราฟีนมอเตอร์ 2,000 วัตต์ความเร็วจะอยู่ประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
70ไม่ bad นะครับ70ไม่ bad
ส่วนเรื่องระยะทางชาร์จหนึ่งครั้งมันก็วิ่งได้ประมาณ 50-60 โลใช่ไหม
50-60 โลขึ้นอยู่กับความเร็ว
มันเปลี่ยนแบตได้ไหมครับสมมติผมอยากจะวิ่ง100 โลอ่ะมันเป็นไปได้ไหมที่แบบเปลี่ยนแบตลูกใหม่ใส่เข้าไปแล้ววิ่งต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆมันทำก็จริงๆต้องบอกว่าแบตเนี่ยมันต้องเพิ่มมาอย่างยี่ห้อหนึ่งมันจะทำได้อย่าง Storm เนี่ยคือเขาสั่งมา custom มาเลย
อันนี้มัน อันนี้ built-in เหรอพี่
ใช่อยู่ใต้พื้น
ใช่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ built-in built-in นี่
ขอดู ขอดูหน่อยได้ไหม อ๋อมันอย่างนี้มาเลยเหรอโอ้มันอย่างนี้มันก็เอาออกไม่ได้นี่
อย่างนี้เลย กะถ้าเป็นพวกมันก็ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือจะอยู่ใต้เบาะไอ้พวกใต้เบาะเนี่ยจะพวก swap ได้
ทั้งหมดเนี่ยมีคันไหนบ้างครับที่ swap ได้
ก็จะมี Legend
Legend อันนี้ก็ swap ได้ก็คือยกอยู่ใต้เบาะอ่ะเปิดให้ดูหน่อยนี่ไง
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับราคาคันนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 54,900
เอาก็เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 10,000เดียวเองแล้วพอมันเพิ่มขึ้นมาอีก10,000อะไรที่เพิ่มขึ้นมามากจาก
54,900
swap แบตมั้งครับ
มันจะได้เป็นแบตลิเธียม
แบตลิเธียม
นะครับหนึ่งเลยเป็นแบตลิเธียมแล้วก็มอเตอร์
อ่า
2,000 วัตต์
2,000 วัตต์
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้ top speed เท่าไหร่ครับ
จากที่ผมขับมันได้ 76 GPS ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางถ้าขับหนักๆเลยนะครับพี่จะได้ประมาณ
76 แล้วยัง
40-50 โลแต่ถ้าขับช้าลงมาหน่อยจะได้ประมาณ
50 โล
60-70 โลเลยนะครับ
ขอดูวิธีการ swap แบตนิดนึงครับพี่โชว์ให้ผมดูหน่อยครับ
โอเคครับ ได้ครับก็บิดซ็อกเก็ตออกปุ๊บแล้วก็ยกแบตออกมาได้เลย
อันนี้ข้อดีคือถ้าเป็นเอาแบตออกมาอย่างเงี้ยคือเวลาคนอยู่คอนโดอ่ะก็ชาร์จเอาขึ้นไปชาร์จบนห้องเพราะว่าอย่าลืมว่าบางคนจอดรถใต้คอนโดเนี่ยจะไปเสียบชาร์จมันไม่มีไฟไม่ได้ฉะนั้นอันเนี้ยสะดวกกว่า
ใช่
แล้วคันนี้
เนี่ยรุ่นนี้เลยขายดีไง
ใช่
โอเคขออนุญาตยกนะครับ
รุ่นนี้ขายดี
ได้ครับ
ประมาณกี่โลครับ
ประมาณ12โลได้ครับ 12ใช่10กว่าโล
10 กว่าโล เขาบอกว่าน้ำหนักที่ swap กำลังดีเนี่ยคือประมาณ15โล
อ่าใช่ครับ
15 โลเนี่ยคือไม่หนักเกินไป
ใช่
เพราะไม่งั้นคนเหนื่อยๆมา15โลก็หน้ามืดเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ครับจะชาร์จตัวรถก็ได้หรือจะชาร์จที่แบตเตอรี่ก็ได้ใช่ครับ
ถามนิดนึงนะแบตเตอรี่นี่มันกี่วัตต์อาวยังไงครับพี่เวล
อันนี้ 72กี่แอมป์อาว
72โวลต์ครับ 25 แอมป์อาวครับ
25 แอมป์อาว
ใช่ครับ
ประมาณ 1.8 กิโลวัตต์อาว
1.8 กิโลวัตต์อาว
อืม
นั่นแหละ
แล้วชาร์จไฟนี่มันวิ่ง speed charging speed เท่าไหร่ครับ
ปกติมันก็
ก็จะอยู่ประมาณ4-6ชั่วโมง
4-6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้มี fast charge
ใช่
ถ้าจะมี fast charge ต้องมี onboard charger
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าด้วยพื้นที่อย่างเงี้ย onboard charger แม่งก็จะอีกลูกออกมา
<laughs> ใช่ครับ
มันกินเนื้อที่ดังนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาก็เอาแค่ระยะไปกลับหรือก็เสริมแบตเอา
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นก็ถึงต้องเป็น solution swap แบตเตอรี่ก็คือไปเช่ารถหรือไปซื้อแล้วก็ซื้อแพ็กเกจเช่า swap แบตเอาสลับแบต
แบตลูกหนึ่งเท่าไหร่ครับถ้าผมว่าเออผมอยากจะซื้อคันนี้แล้วผมมีสองลูกที่บ้าน
ครับ ครับราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่21,500
แบตลูกหนึ่งเห
21,500
ใช่ครับถูกต้องครับ
รอครับ เกือบจะครึ่งราคาของรถเลย
ใช่ใช่เพราะแบตลูกนึงเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งราคารถอยู่แล้วฮะและเป็นลิเธียมด้วยก็ประมาณนี้แหละถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับพี่
โอเคนี่อะไรฮะ ใส่แล้วก็
แล้วก็เสียบลงไปได้เลย
ซ็อกเก็ตคือต้องบอกว่าอย่างบางคนบอกเฮ้ยทำไมมอไซค์ทำไมมันไม่ co ใช้ทุกยี่ห้อแม่งเอาแบตเหมือนกันเลยอย่าลืมนะครับไอ้นี่นะ1ซ็อกเก็ตแม่งก็ไม่เหมือนกัน
อืม อ่าใช่ครับ
ที่เขายังไม่คุยกัน2ในตัวแบตเตอรี่มันไม่ใช่แค่ใส่ถ่านเหมือนรถวิทยุบังคับ
ใช่
มันมี BMS มันมีซอฟต์แวร์
อ่าใช่ครับ
ฉะนั้นบางทีมันไม่คุยกับรถไม่คุยกับ controller ก็ใช้ไม่ได้ต่อให้โวลต์แอมป์เท่ากัน
อ่า
มันใช้ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความยากและยิ่งถ้ามันเป็นรถนำเข้ารถจากจีนเนี่ยซอฟต์แวร์เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วยกเว้นต้องเป็นรถแบรนด์ไทยฉะนั้นวันนี้ไอ้ที่โครงการที่พี่ไปถ่ายว่าสลับแบตเตอรี่แล้ว co กันได้ส่วนมากเป็นแบรนด์ไทย จนกว่าแบรนด์ไทยจะ user ใช้เยอะมากพอที่จะทำให้มันกำหนดทิศทางตลาดคนถึงจะอยากมาใช้ให้เป็น standard เดียวกันถ้าทำอย่างนั้นได้นะตลาดมอเตอร์ไซค์แม่งเกิดเลยเพราะว่าหมายความว่าคุณซื้อรถไม่ต้องซื้อแบตเช่าเอาราคาหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ย20,000
ถูกลงไปเยอะ
ถูกลงไปเยอะเลยนี่แหละนี่คือสิ่งที่โจทย์ตลาดเมืองไทยยังเพิ่งเริ่มพี่ว่ายังฝุ่นตลบอยู่ อีกสักพักหนึ่งต้องบอกว่าร้านนี้อันนี้เราเป็นร้าน partner เนาะเพราะว่าเรากำลังทำแฟรนไชส์ EV Life นะครับก็คือเขากับทาง
อ่า
EV Life กับพี่อ่ะจับมือกันแล้วเราก็มองว่าจริงๆตลาดมอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นตลาดที่ธุรกิจที่คนไทยเข้าถึงได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเป็น SME เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเป็นรถใหญ่คือลงทุนหลัก10 ล้าน พี่ก็เลยมองว่าเราทำแฟรนไชส์ขึ้นมาเพื่อให้คนอ่ะสามารถทำธุรกิจเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งขายและซ่อมและนี่คืออาชีพที่
อ่า
SME สามารถทำได้
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้ลองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทยกันเลยนะครับ
โอ้โห
นี่เป็นครั้งแรกเปิดซิงชีวิตผมตั้งแต่8ปีที่ผมไปอเมริกาขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรก
ค่อยๆบิดนะ
เออมันแรงมากเลยใช่ไหม
ไม่มันปูดปาด
ครับ อันเนี้ย
จริงเหรอ
คือโดยปกติแล้วครับถ้าเราเปิดกุญแจมาปุ๊บมันจะขึ้นตัว P ก่อนพี่จะไม่สามารถบิดได้ นะครับก็คือกำเบรกแล้วปล่อยหนึ่งครั้งถึงจะเข้าโหมดเดินหน้า
อ่า
กำเบรกข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า
ข้างใดข้างหนึ่งครับ
ข้างหนึ่งอ่ะโอเค
กำแล้วปล่อยปุ๊บมันจะขึ้น ready พร้อมขี่แล้ว
ready พร้อมขี่เลยนะ torque คันนี้เทียบเท่ากับรถอะไรดีฮะ
ถ้า torque น่าจะเยอะกว่าเวฟครับน่าจะเยอะกว่าพวกเวฟ125อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเยอะกว่า
เวฟ 125สู้ไม่ได้ ออกตัวปูดอ่ะ
ใช่ครับ
แรงกว่า automatic ใช่ไหมครับ
และผมว่าแรงกว่า automatic ครับพวก
แรงกว่ามัน
Honda Click อะไรแรงกว่าผมว่าแรงกว่า
แรง ลองเองดีกว่า
ต้องลองดู
โอเค
ลองเองเดี๋ยวนี้พอเปิดไฟนี่สวยเลยนะเนี่ยโอ้โห
แล้วอ๋อ อุ้ยเชื่อแล้วมันมีเกียร์ไหมครับเนี่ย
ครับเกียร์มีครับแต่ว่าเกียร์ทำหน้าที่ในการล็อกเพดานความเร็วเฉยๆนะครับ torque เหมือนกันหมด นะครับ
แล้วเปลี่ยนยังไงครับเกียร์
เปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยนตรงนี้ ใช่เปิดละ
อ๋อมันแค่ล็อกเพดานความเร็วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเรานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยเกิน10 วิปุ๊บมันเข้าตัว P เลย
ใช่
นี่คือแล้วแต่รถแล้วแต่ safety ยี่ห้อ
ไอ้อย่างงี้ปีนไอ้ทางชันนี่สบายเลยเหรอครับ
ใช่สบายสบาย
โอเค มาลองเบาๆก่อนแล้วกันเกียร์หนึ่งนะครับ
อ่า
อุ้ยเร็ว <laughs> เฮ้ยเร็ว เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน
มาเลยมาเลย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวฟเกียร์หนึ่งละผมว่าไม่ใช่เวฟเกียร์หนึ่ง เวฟเกียร์หนึ่ง เบากว่านี้ผมเคยขับ Royal Enfield 350 cc มาก่อน
อ่า
ไม่ถึงเท่านี้นะ
Royal Enfield ก็ยังต้องรอรอบ
ใช่ใช่ไหมอ๋อมันต้องรอรอบนะ
แต่ Royal Enfield เน้นพวก torque สูง
ใช่ครับ
ความเร็วต่ำ
อ๋อ
แต่นี่ไฟฟ้าเนี่ยปื๊ดเลยปื๊ดเลยปื๊ดการตอบสนองเร็ว
โห
กูเราเสียวพุ่งเข้าร้านอย่างเดียวเนี่ย
เอาง่ายๆเนี่ยเวลาผมปีนเนี่ยผมจะมีความรู้สึกเลยว่ารถน้ำมันถ้าเป็น automatic นะ มันเหมือนกับเข็นไม่ได้เหมือนกับเร่งแต่พอคันนี้เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ คันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยที่เขามาประกอบทำตลาดในประเทศไทย ชื่อ EM เขาทำจักรยานไฟฟ้ามาก่อนแล้วตอนนี้เขาก็โดดมาเล่นตลาดมอเตอร์ไซค์
แล้วผมมองว่า top speed 70ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ขนาดนั้นเพราะมันเกิน60ไปผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจำเป็นต้องเร็วขนาดนั้นแล้ว
อ่า อ่า ถ้าในเมืองนะถ้าในเมือง
ในเมือง
ในเมือง
นะครับ
โอ้โห
ผมมันแรงมากเลยอะ
ขี่ไปกูก็ลุ้นไป
ฮะ
กูก็ลุ้นไปว่ากลัวจะไม่พุ่งเข้ารถกูก็พุ่ง
นั่นดิ
ลงถนน
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราผลักดันแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้มันอาจจะเป็นกี่ step แล้วครับกว่าพัฒนามาถึงจุดนี้ได้มันกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหตอนนี้มันเป็นยุคพี่ว่ามันเป็นยุคสองยุคแรกก็เรียกว่ายุคที่คนเอามอไซค์ของจีนเข้ามาเลยซึ่งพอเป็นของจีนมันเป็นสกูตเตอร์เล็กๆและความเร็วต่ำก็เนี่ย60แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์และดีไซน์โคตรจีนสีก็แบบจีนอ่ะสีจีนเลยอ่ะแล้วแบตก็แบบตะกั่วกด
ตะกัวกด ใช่ไหม
service ก็ไม่มีพอตอนนี้พี่มองว่ามันอยู่ในยุค2แล้วยุค2ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เริ่มมีแบรนด์คนไทยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกว่าพอเป็นมอเตอร์ไซค์จีนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กจีนทำเยอะเพราะว่าบ้านเขาเขาใช้สกูตเตอร์ขนาดเล็กเป็นหลักแต่พอเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางเขาไม่ค่อยทำซึ่งพี่มองว่าอันนี้เป็นโอกาสของคนไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขนาดกลางขึ้นไปจนถึงขนาดใหญ่ อย่างพวก NMAX ตอนนี้เขาใช้พวกสกูตเตอร์ big scooter นะพวก Forza NMAX
อ่าใช่
ฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าเนี่ยจริงๆการที่แบรนด์คนไทยมาทำมอเตอร์ไซค์ขนาดกลาง จนถึงขนาดใหญ่เป็นโอกาสของคนไทย แต่ถ้าทำมอเตอร์ไซค์เล็กอ่ะสู้ราคาจีนไม่ได้หรอก
ถ้าราคาขนาดเนี่ยสมมติว่าบ้านๆเราอ่ะยังไม่มีใครกล้ามาลงทุนหรอก50,000
อ่า
บาทแล้วเรายังไม่รู้ประสิทธิภาพ
ใช่
ในอนาคตเป็นไปได้ไหมสมมติเมืองเชียงใหม่นะเป็นเมืองที่เมืองเล็กๆแล้วเราให้ไรเดอร์เช่าขับต่อวันแทนที่จะจ่ายค่าน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มัน ใช่ตอนนี้มีก็เริ่มจากไรเดอร์เนี่ยแหละมีหลายคนนะที่ขับไรเดอร์มาแล้วก็เปลี่ยนมาซื้อของตัวเอง
ใช่ครับเยอะเยอะพอสมควรครับ
เพราะติดแล้วไง ตอนนี้มีแล้วมีแพลตฟอร์มเรามีแพลตฟอร์มมีวินโนนี่มี e-tran มี HSM มี Storm แต่ทุกอันสี่ค่ายยังไม่แบตยังใช้ด้วยกันไม่ได้นะ
อ่า
ของใครของมัน
ใช่ครับ
นะครับประมาณนั้น
เนี่ยถ้าขยายไปเชียงใหม่ได้เพราะว่าผมอยู่เมืองเชียงใหม่มาก่อนผมรู้ว่าคนเชียงใหม่อ่ะมันเดินทางมันก็แค่ loop นั้นอ่ะมันไม่ไปไกลกว่านั้นหรอกแค่กำแพงเมืองอ่ะแล้วถ้าเกิดไรเดอร์ส่งอาหารแล้วเขาสามารถใช้ตัวนี้ได้มันจะลดต้นทุนในการใช้น้ำมันเขาไปเท่าไหร่เอาง่ายๆเขาจ่ายค่าน้ำมันวันละ200
ใช่ใช่ใช่ไม่นานไม่นาน อ่า
บาททำไมไม่เอา200 บาทเขามาเช่าคันนี้ล่ะ
ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วพี่ชาร์จได้ไฟเขาฟรี เดี๋ยวเรามาดูว่า business model ตัวนี้จะเติบโตยังไงนะครับกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าชื่ออะไรนะ
อันนี้ EM
EM
Legend
<laughs>
EM Legend
โอเค EM Legend นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อันนี้ยังไงครับเนี่ย
อันนี้เป็น Storm นะครับอันนี้คือเป็นรถที่เขาเข้าร่วมก็คือพี่เขาเช่ารายวัน
ครับ
พี่เช่าวันเท่าไหร่นะครับพี่
วันละ150ครับ
วันละ 150
เฮ้ยถูกจังเลย
สลับได้กี่รอบพี่
แล้วแต่หมดเมื่อไหร่สลับได้เลย
แล้วแต่เลยเป็นบุฟเฟ่
พูดง่ายๆคือบุฟเฟ่ต์เหรอ
เนี่ยเห็นว่าพี่เขาวิ่ง
เฮ้ย
Grab มาเห็นไหมเนี่ยแล้วเขาก็ยกแบตมานี่เห็นไหมยกแบตนี่
ถูกกว่าเติมน้ำมันไหมครับ
ถูกกว่าครับเติมวันละ300กว่า
วิ่ง ตอนนี้เหลือวันละ150จบ
150
แล้ว unlimited ไหม
จบ
unlimited ด้วย
ขับเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมอยากรู้จังเลย
จะหมดแล้ว
อันนี้เหลือ8ครับ
เหลือ8% นะครับ
ครับผม
เฮ้ย ไอ้ business model นี้ชอบมากเลยอ่ะ150 บาทเองเหรอ
หน้านี้เต็มแล้วเห็นไหมมันจะมี
อันนี้เต็มแล้วนะครับ อันนี้ 100%
พอดีเลย
และเช่าขับบอกเลยว่า unlimited buffet คุณจะขับเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
ภายใน1วันคุณต้องจ่าย150 บาท
ใช่
อย่าลืมว่าอันนี้เช่าอ่ะมันปิดประตูรายจ่ายเพราะว่าภาษีพรบคือทางแพลตฟอร์มเขา support ให้หมดเลยพี่เขาเช่าอย่างเดียวไม่เหมือนรถเราตัวเองเราก็ต้องไปจ่ายภาษีพรบทุกปีไปมีค่าซ่อมบำรุงอีกนี่บุฟเฟ่พี่ประมาณกี่โลนะพี่
อ๋อ ก้อนหนึ่งขับได้กี่โลครับ
อันนี้แบตลูกเล็กกับลูกใหญ่รวมกันแล้วได้200โลครับ
อ๋อแล้วไอ้ลูกเล็กนี่มันชาร์จเข้าไป
เจ
ลูกเล็กได้ 80 โลครับ
ในลูกใหญ่ไหมครับ
80 โล
80 โล
ก็คือพ่วงกัน
ลูกใหญ่ตรงนี้120
แต่ตอนนี้ลูกแล้วคราวนี้
ก็คือมันมี2อันโคกัน
แล้วกำลังไฟอย่างเงี้ยผมถามนิดนึงมันจ่ายไฟจากลูกเล็กเป็นลูกใหญ่ไหมครับ
ไม่ครับลูกใครลูกมันครับ
ลูกใครลูกมันก็คือเราเลือกใช้ไฟได้ว่าจะเอาลูกไหน
ใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่มาเนี่ยผมรู้สึกแบบดีใจอ่ะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลย วันหนึ่งพี่ขับกี่กิโลพอจะบอกได้ไหมครับ
อย่างน้อยๆ200 โลขึ้นครับ
200 โลขึ้น
แต่ว่าผมไปทั่วเลยผมส่งทั้งอาหารส่งทั้ง express
ถ้าพี่เป็นน้ำมันหลักแล้ววิ่งอย่างเงี้ยครับประมาณ
พัสดุ
ก็ประมาณวันละ300กว่าบาท
กี่บาท
อ่
ครับ
อ้าวแล้วทำไมเราจะไม่ใช้ไฟฟ้าล่ะครับ
า คุ้มเลย
Smart choice มากเลยเนี่ยแล้วคันนี้มันเป็นรถของพี่หรือว่ารถของเขาครับ
รถของบริษัทครับก็เช่าบริษัทนะ
เราเช่า จ่ายรายวันเท่านั้น
อ๋อ
อันนี้ดูแลสองอย่างครับยางกับเบรกนอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ส่งเข้าบริษัท
โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
งานเข้าพอดีเลย
โอ้ยดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับผมขอให้ร่ำรวยนะครับวันนี้ขอให้ได้เยอะ
ครับโอเคครับ
ผมขอบคุณครับ
ๆโอเคครับ
วันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะสดๆไม่ได้เตรียมนี่เขาเรียกว่าทำงานทำมากได้มากปิดประตูรายจ่ายแต่ไม่มีเพดานรายได้
แล้วกลับบ้านไปก็ชาร์จ ประมาณนี้นะครับ เราได้ไปลองมอเตอร์ไซคันนี้แล้วนะครับผมข้างหน้าร้านนะครับหลักๆเลยผมรู้สึกว่าแรง torque มันเพียงพอต่อการที่เราจะปีนเนินขึ้นสะพานนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมีคลิปเต็มหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะมาลองแน่นอนเดี๋ยวผมขอกลับไปทำธุระที่ลำปางกับเชียงใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาลองมอเตอร์ไซคันนี้ที่กรุงเทพนะครับยังไงก็เดี๋ยวขอฝากร้านไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมชื่อร้านอะไรนะครับ
EV Light Thailand ครับ
EV Life Thailand นะครับถ้ายังไงใครสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาได้มา test drive ที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็ผมบอกจริงๆมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยมันยังไม่เหมาะกับประชาชนทั่วไปเพราะว่าประชาชนทั่วไปเขาเป็นจุด point to point point A to point B ก็คือมันเป็นจุดที่แบบระยะยาวแต่ถ้าเกิดไรเดอร์ที่ส่งอาหารหรือว่าจะส่งคนเนี่ยลองมาคุยกับเขาดูก่อนดูที่ว่าเขามี solution อะไรไหมอย่างเช่นคันนี้มันสามารถ swap แบตได้เป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะสามารถคุยกับเขาเพื่อจะทำการ swap แบตระหว่างวันที่เราไปวิ่งมาแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองมาคุยกันดูแต่ระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าพี่เวลเขาก็พยายามจะผลักดันให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเหล่านี้ สามารถ swap แบตได้เดี๋ยวก็เรามาดูกันระยะยาวนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ